สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะเป็นรายการที่จะนำเอาความรู้ค่ะและเกร็ดดีๆในการดูแลสุขภาพของตัวคุณผู้ชมเองนะคะและคนที่คุณผู้ชมรักแบบเข้มข้นทุกมิติเลยค่ะมาพูดคุยกันนะคะในวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องโรคเบาหวานค่ะจะเป็นอย่างไรมีอาการเป็นยังไงนั้นวันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเรานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะคุณหมอคะเราคุยกันถึงเรื่องโรคเบาหวาน
สวัสดีครับ ครับ
มดแอบไปอ่านเขาบอกว่าเราตรวจพบเจอคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเรียกว่ามากขึ้นเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าเป็นมากขึ้นหรือการแพทย์ของเราพัฒนามากขึ้นจึงวิเคราะห์พบเจอมากขึ้นค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ เป็นทั้งสองอย่าง ครับ
อืม
เป็นมากขึ้นด้วยนะเพราะเดี๋ยวนี้อาหารทำอร่อยวิวัฒนาทางการแพทย์ทำอาหารที่ของหวานๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลังงานสูง
ค่ะ
ในคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีกรรมพันธุ์อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรากินของหวานๆแคลอรี่มากๆก็จะกระตุ้นให้เป็นในคนที่มีพันธุ์
อืม ค่ะพอเราเจอผู้ป่วยเบาหวานมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเขาเรียกว่าอะไร refer ถึงหรือว่าอ้างถึงได้ไหมคะว่าโภชนาการปัจจุบันเนี่ยมันแย่ลง
คือโภชนาการปัจจุบันเนี่ยสามารถทำอาหารที่อร่อย
ค่ะ อืม
โดยที่พลังงานสูงเกินกว่าธรรมชาติมาก
อื
อย่างเช่นพิซซ่าอย่างเงี้ยฮะมีเนยแข็งทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราก็เลยทำให้เรากินเกินอยู่เสมอ
ม ค่ะ ค่ะ อืม
อาหารพวกนี้เป็นอาหารที่ดีแฮมเบอร์เกอร์ก็เป็นอาหารที่ดีพิซซ่าก็เป็นอาหารที่ดีปัญหาของมันคือพลังงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ มันเยอะไป
เยอะไปก็เลยทำให้เป็นเบาหวานได้ง่ายในคนที่มีพันธุกรรมอยู่ก่อนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะการเป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะคุณหมอมันหมายถึงว่ามันผิดปกติที่ระบบไหนในร่างกายเราคะ
ฮะ ฮะมันคือน้ำตาลในเลือดสูง
อืม
สูงจนล้นมาในปัสสาวะปัสสาวะก็เลยหวานก็เลยชื่อว่าเบาหวานนะฮะ
ค่ะ อ่า
ปกติเรากินอาหารน้ำตาลในเลือดก็จะสูงแต่น้ำตาลจะเข้าเซลล์ทุกเซลล์เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
การจะเข้าเซลล์เนี่ยต้องใช้อินซูลินเหมือนกุญแจเปิดปิด
อ๋อ
งั้นถ้าเกิดว่าอินซูลินมีน้อยตับอ่อนไม่สร้างอินซูลินก็จะเป็นเบาหวานที่ต้องฉีดหรือบางทีอินซูลินมีแต่ว่าการทำงานมันผิดปกติก็ต้องกินยาช่วยก็เป็นเบาหวานแบบที่ต้องกินยา
ค่ะ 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 ค่ะ
ฮะ
อินซูลินนี่มันเป็นสารชนิดหนึ่งอยู่ในร่างกายเราเองอยู่แล้ว
ใช่ฮะสร้างโดยตับอ่อนเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะหมายความว่าเวลาเราทานอาหารทั่วไปเนี่ยยังไงต้องมีน้ำตาลในกระแสเลือดเราอยู่ละ
ฮะ ใช่ฮะมาดูดซึมเข้าไปเป็นน้ำตาลพอน้ำตาลขึ้นปั๊บอินซูลินจะขึ้นสูงตามเพื่อพาน้ำตาลเข้าเซลล์
อ่า อ๋อ แต่คนที่เป็นเบาหวานระบบตรงนี้ผิดปกติไป
ใช่ฮะอินซูลินน้อยไป
ถูกไหมคะ อืม
หรือไม่ก็น้ำตาลไม่ยอมเข้าเซลล์เพราะอินซูลินทำงานไม่ดี
ค่ะ ค่ะเบาหวานนี่มันเกิดจากเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าหนึ่งพันธุกรรม
ใช่ครับ
ค่ะสองคือความผิดปกติตรงนี้ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะเช่นแบบเป็นโรคอื่นมาแล้วกระทบกระเทือนให้เป็นเบาหวานมีไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ พบน้อยส่วนมากเช่นกินยาสเตียรอยด์เงี้ยก็กระตุ้นให้เป็นเบาหวานได้ฮะ
อ๋อ ค่ะมันมีกี่ประเภทคะเบาหวาน
มีอยู่2ประเภทใหญ่ๆง่ายๆคือเบาหวานประเภทที่1คือต้องฉีดอินซูลิน
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันไม่มีอินซูลินมักจะเป็นแต่เด็กๆบางทีเด็กเกิดมา3ขวบ5ขวบเป็นละฉีดอินซูลินที่1นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
2คือกินยาเป็นหลัก
อ่า
มักจะเป็นตอนโตเช่นอายุ
ค่ะ
20-30 ค่อยมาเป็นเบาหวาน
อ๋อ
มักจะเป็นแบบ2
ค่ะคราวนี้ความรุนแรงคือเขามี stage ไหมคะเขาเหมือนมะเร็งไหมเขามีขั้นของเขาไหมคะเบาหวาน
คือความรุนแรงของเบาหวานขึ้นกับระดับน้ำตาล
อืม
ปกติประมาณเราไม่ควรเกิน126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเราอดอาหาร8ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็200 300บางคนก็500 600เพราะว่าไม่รักษาไงไม่ทราบว่าเป็นบางทีครั้งแรกที่เป็นก็ไม่รู้ว่าเป็น500-600ก็จะหอบเหนื่อยเลือดเป็นกรดเป็นพิษช็อก
ทำไมเยอะจัง ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ในคนธรรมดาเนี่ยถ้าเราคุมน้ำตาลดีๆก็จะไม่รุนแรงแต่ถ้าเราคุมไม่ดีก็จะมีอาการนิดหน่อยเช่นตามัว
อืม อื
เมื่อไหร่คุมไม่ดีเนี่ยตาจะมัวไวฮะแล้วก็ถ้าเกิดความดันสูงด้วยก็จะไตวายไตเสื่อมเหน็บชากินเร็ว
ม ค่ะ อ๋อค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น เบาหวานจะเสื่อมทั้งตัวฮะ
เสื่อมหมายความว่าระบบการทำงานทางร่างกายมันจะผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าคุมน้ำตาลไม่ดีจะเสื่อมทั้งตัว
แล้วมันหายไหมคะคุณหมอเบาหวานเนี่ย
ถ้าเราให้อินซูลิน
ค่ะ
น้ำตาลปกติก็เป็นคนปกติไปเลยตราบเท่าที่มีอินซูลินถ้าเราให้กินยาจนน้ำตาลปกติก็ถือเป็นคนปกติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเหมือนกับเผลอเลอกินนู้นนี่นั่นไปน้ำตาลขึ้นมาอีก
ฮะ ใช่ฮะ
อาการของโรคก็จะ
เราต้องปรับกัน
ชูดขึ้นมา
ทุกวันเลย งั้นเบาหวานต้องกินยาหรือใช้ยาทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
ตลอดชีวิตไปเลย
มันจะไม่เหมือนหวัด ที่รักษาจบเป็นเคสเคสแต่เบาหวานนี่คือต้องรักษาระดับของมันไปตลอดชีวิต
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ยาเป็นปัจจัยสี่เลยต้องกินทุกวันบางคนต้องฉีดยาเช้าเย็นบางคนต้องฉีดยาแต่มื้อเช้า
อืม ค่ะ
บางคนต้องกินยาเช้าเย็นบางคนต้องกินยา3เวลา
โอ้โห
ขึ้นกับว่าน้ำตาลเลือดสูงมากแค่ไหนดื้อยาแค่ไหน
ค่ะ
ฮะ
คนเป็นเบาหวานนี่เป็นเบาหวานจนเสียชีวิตได้ไหมคะ
ได้คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำตาลสูงมากๆเราจะช็
ค่ะ อืม
อกเลือดเป็นกรดและเสียชีวิตพบน้อยฮะเพราะสมัยนี้สมัยก่อนอาจจะพบสมัยนี้เขามาคุณหมอก็จัดการจนหาย
อ๋อ ค่ะ เขาควบคุมตัวเองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
คือมดเคยเห็นเขามีการแบบเจาะเลือดที่บ้านเองตรวจน้ำตาลได้เองด้วยอะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ฮะเจาะปลายนิ้วมีเครื่องเจาะอะไรต่ออะไรสารพัด
เราทำเองที่บ้านได้เลยเหรอคะคนไข้สามารถ
ได้เลยฮะได้เลย
อ๋อไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน
ใช่ฮะปกติ 2-3 เดือนไปที
อืม ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเบาหวานเนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่จะมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เสียชีวิตเพราะเบาหวานนะแต่ไปเสียชีวิตเพราะว่าโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่อันตรายมีอะไรบ้างคะ
ฮะ ประจำเลยส่วนมากเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนอื่นๆ
อ๋อ
ก็คือติดเชื้อเน่าเร็วลามเร็วมากบางคนเป็นฝีวันสองวันติดเชื้อตาย
ค่ะ หมายถึงว่าสมมติว่าเขาเป็นแผลนี้มันจะหายยาก
ใช่แล้วก็เน่าเป็นหนองเร็ว
อ๋อ
เชื้อโรคกินได้ง่ายเชื้อเข้ากระแสเลือดเป็นช็อกจากติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิตจากติดเชื้อเยอะที่สุดฮะ
แล้วอย่างนี้สมมติว่าคนเป็นเบาหวานแล้วต้องไปผ่าตัด
ฮะ ฮะ
อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเป็นเบาหวานแล้วต้องผ่าตัดไส้ติ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนอื่นไหมคะ
ฮะ ฮะ นิดหน่อยเพราะว่าคุณหมอสามารถให้อินซูลินทางกระแสเลือดลดน้ำตาลได้รวดเร็วแป๊บเดียวก็ผ่าได้แล้ว
อ๋อ
น้ำตาลถ้าได้ทางเลือดนะฮะแป๊บเดียวก็ลง
ค่ะ
แล้วชั่วโมง2ชั่วโมงลงแล้วผ่าได้แล้ว ผ่าเสร็จแล้วก็คุมน้ำตาลด้วยอินซูลินแป๊บเดียวก็จะอยู่ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คราวนี้สมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะจะสังเกตตัวเองว่าฉัน ควรจะมีความเสี่ยงหรือควรจะไปตรวจเกี่ยวกับโรคเบาหวานหรือเปล่าเนี่ยเราสังเกตตัวเองที่บ้านจากอะไรคะคุณหมอ
จากอาการที่เป็นและประวัติครอบครัว
ค่ะ
ถ้าเรามีประวัติครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เป็นเรามีความเสี่ยงเสมออยู่แล้วฮะ
อืม
25% 50% อย่างนี้
ค่ะ
เมื่อไหร่เรามีอาการเช่นว่าหิวน้ำบ่อยฉี่บ่อย
หิวน้ำบ่อยฉี่บ่อยคำว่าบ่อยของคุณหมอเนี่ยมีเกณฑ์วัดไหมคะว่า
กลางคืนหลายครั้งกลางคืนตื่นขึ้นมาฉี่หลายครั้ง
อ๋อ ค่ะ
ปกติกลางคืนเราจะตื่นมาฉี่อย่างมากครั้งเดียว
ค่ะ
บางคนก็ 3-4 ครั้งบางคน 5-6 ครั้งในตอนกลางคืน
โอ้ ค่ะ
เนี่ย
อันนี้เนี่ยคือ
ฮะแล้วถ้าชิมฉี่หวานใช่เลย
เราต้องชิมด้วยเหรอคะคุณหมออยู่ดีเราจะ
ไม่ อยากชิมก็ได้ฉี่เป็นของสะอาดชิมได้ปกติ
ฮะ
ฮะไม่มีเชื้อโรคนะแล้วก็ฉี่ก็ชิมได้อย่างที่บอกเนี่ย บางคนก็ชิมเล่นเลยนะแต่จะบอกให้ว่า
หรอคุณหมอ
ถ้าเกิดว่าน้ำตาลมันล้นมากในเลือดเช่นเกิน 180ปกติ126ไม่เกินนี้ถ้าเกิน 180มันจะล้นมาในปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมันจะทำให้ดึงน้ำตามในปัสสาวะเยอะทำให้ฉี่บ่อย
อืม
พอฉี่บ่อยก็จะหิวน้ำบ่อย
ค่ะ
ก็จะกินจุด้วยเพราะว่าหิวข้าวด้วยเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงไม่เข้าเซลล์เซลล์ขาดอาหาร
อืม
หิวข้าวอยู่เสมอแต่น้ำตาลสูงไม่ยอมเข้าเซลล์
อ๋อ ค่ะ
เลยผอมลง
อื
กินจุแต่ผอมลงหิวน้ำบ่อยฉี่บ่อย
ม ค่ะ
ใครมีอย่างนี้เนี่ยเกือบ 100% เป็นเบาหวาน
ให้รีบไปตรวจ
ใช่ครับ
พอเวลาไปถึงคุณหมอจะมีวิธีการตรวจวินิจฉัยโรคยังไงคะ
คุณหมอก็อาจจะถ้าอาการเหมือนคุณหมอเจาะเลือดตอนนั้นเลยก็ได้
ค่ะ
ถ้าในเลือดสูงมากเช่นเกิน200 300นั้นมีอาการถือว่าเป็นเบาหวานเลย
ค่ะ
ถ้าเจาะเลือดแล้วไม่ชัวร์ก็จะนัดว่าอดอาหาร8ชั่วโมงมาเจาะเลือด
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเกิน126อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเบาหวาน
ค่ะหลังจากรู้แล้วว่าเป็นเบาหวานคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำเพื่อการรักษาอย่างไรคะ
ก็จะให้คุมอาหารไม่ให้กินหวานจัดนะฮะให้กินข้าวทุกมื้อเลยนะแต่ว่าไม่ให้กินหวานจัดของหวานจัดน้ำหวานอะไรไม่พยายามไม่ให้กินขนมหวานไม่ให้กิน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
กินธรรมดาให้มากสุดแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้อยๆคุมอาหารบางทีมันลง
อืม
นะฮะถ้าไม่ลงต้องกินยาช่วย
อื
แต่ถ้าเกิดเป็นมาแต่เด็กเรารู้แล้วเป็นชนิดที่ต้องฉีดอินซูลินก็มักจะต้องฉีดอินซูลิน
ม ค่ะเวลาเราฉีดอินซูลินเราฉีดเองได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ฮะต้องสอนเด็กฉีดหรือสอนคุณพ่อคุณแม่ฉีดให้เด็ก
อ๋อค่ะเราก็จะดูแลไปแบบนี้
ใช่ฮะ
คราวนี้อันนี้คือวิธีรักษาถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยอยากจะป้องกันไม่ให้เป็นเบาหวานค่ะคุณหมอเราป้องกันได้ยังไงบ้างคะ
ฮะ ฮะ ป้องกันได้ด้วยการไม่กินหวานจัดไม่กินพลังงานมากเกินไปไม่ปล่อยให้อ้วน
อืม
นะฮะพวกเนี้ย
อืมคนอ้วนจะมีความเสี่ยงมากกว่า
ใช่ฮะ
อ๋อค่ะออกกำลังกาย
เท่านั้นเอง ใช่ฮะออกกำลังกายต่างที่เรารู้จักกันทั้งหลายออกกำลังกายให้ดีไม่คุมน้ำหนักให้ดีไม่กินหวานจัด
ค่ะ
เท่านั้นเอง
อันนี้คือสำคัญมากๆในเรื่องของการกินหวาน
ใช่ฮะเพราะเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้ นอกนั้นเราป้องกันไม่ได้เช่นประวัติคุณพ่อคุณแม่เป็นเนี่ยเราป้องกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะคราวนี้
ท่านเป็นของท่านเอง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังเราเริ่มกลัวค่ะคุณหมออยากจะให้คุณหมอให้ความรู้นิดนึงว่าจริงๆแล้วโรคเบาหวานเนี่ยถือได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงไหมคะ
ถือได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงถ้าดูแลตัวเองไม่ดี ถ้าดูแลตัวเองดีจะไม่ร้ายแรงเลย
อืม ค่ะ
ส่วนมากที่ร้ายแรงคือดูแลตัวเองไม่ดีเช่นหนีหมอไม่ไปเจาะแอบกินหวานตลอดเลยช่วงจะเจาะเลือด3วันอดแหลกอดแหลกเพื่อให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงดูไม่ออกอะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อดอาหาร ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ติดเชื้อได้เป็นแผลที่นิ้วเท้าเน่าเร็ว
อืม ค่ะ
เป็นโรคหัวใจแทรกซ้อน
อ๋อ
อะไรเงี้ยเส้นเลือดจะตีบง่ายนะฮะอัมพาตง่าย เส้นเลือดแตกสมองก็ง่ายโรคหัวใจก็ง่ายติดเชื้อก็ง่าย
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
งั้นเบาหวานก็เลยแย่ไปหมด
คือที่คุณ หมอบอกว่าเป็นเบาหวานปุ๊บมันมีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นเนี่ยตามมาเยอะ
ใช่ฮะเหงือกอักเสบก็ง่ายฟันผุเหงือกอักเสบก็ง่ายเป็นหวัดไซนัสอักเสบก็ง่าย
อ๋อ โอ้โห
ติดวัณโรคปอดก็เยอะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเบาหวานป่วยง่าย
ตายละ ตัวเบาหวานไม่ร้ายแรงแต่จะนำไปสู่โรคแทรกซ้อนที่ร้ายแรงได้
ใช่ฮะเบาหวานทำให้อ่อนแอทั้งตัวนั่นเอง
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเขียนมาถามคุณหมอตั้มของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานค่ะคุณหมอขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะเขาบอกว่าได้ยินว่าเมื่อเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเราไม่ควรจะรับประทานอาหารหวานหรือจำพวกน้ำตาลมากนักคราวนี้ก็เลยอยากทราบว่าผลไม้ที่มีรสหวานเนี่ยบางทียังทานได้ไหมอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้คะตอนนี้ดิฉันเริ่มมีอาการเบาหวานดิฉันเครียดทานอาหารแบบไม่มีความสุขเลย
ครับ ครับ ของที่หวานจัดต้องระวังมากๆเช่นทุเรียนสุกเนี่ยฮะ
ค่ะ มะม่วงสุก
มะม่วงสุกฮะ
องุ่นอย่างนี้ไหมคุณหมอ
นอกนั้นเนี่ยไม่มากแล้ว ถ้าไม่ทานเยอะเกินไปเช่นองุ่นเป็นกิโลอย่างเงี้ยเยอะไปใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าทานมะละกอกล้วยส้มองุ่นอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยนะฮะเช่นไม่กี่ลูกอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนที่คนเขากินกันจะไม่ค่อยเป็นไรละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเราจะกินทุเรียนสุกมะม่วงสุกเนี่ยเราต้องกินพร้อมอาหารคือว่ากินอาหารเสร็จรีบกินเลยแล้วต้องตัดข้าวลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อคือไปลดอย่างอื่น
ใช่ฮะในมื้อเดียวกันอย่ากินช่วงท้องว่าง
ค่ะ ค่ะ
กินต่อกับอาหารไปเลยแต่ว่าตอนเราถ้าเราจะกินทุเรียนเราต้องเผื่อข้าวเอาออกไปหน่อย
ค่ะ อืมน้ำอัดลมอย่างเงี้ยคุณหมอ
พลังงานจะได้ไม่เกิน น้ำอัดลมก็ต้องเลือกที่ไม่มีหวานเช่นพวกซีโร่พวกแม็กพวกอะไรเนี้ยฮะ
อืมหรือจริงๆเราทานน้ำเปล่าไปเลยไหม
น้ำตาลจะไม่ขึ้น ทานน้ำเปล่าทานน้ำ ยาอุทัยทานน้ำคลอโรฟิลอะไรเงี้ยได้เวลา
แต่ว่าน้ำผลไม้มันก็มีน้ำตาลเนาะคุณหมอบางทีแล้วที่เราไปซื้อเขาจะใส่น้ำเชื่อมเพิ่มอีกต่างหาก
ฮะ ใช่ใช่ฮะเราจึง อ๋อนี่ไม่ได้ใช่ฮะ
ไม่ได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับเราต้องทานน้ำหวานที่ไม่อ้วน
เออ อืม
อย่างเช่นซีโร่แม็กอะไรอย่างที่ว่า
ค่ะ แล้วพวกแบบแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ก็ได้นะฮะไม่ได้ห้าม
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ฮะมันไม่ใช่ของหวานจัดนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเรากินตามปกติเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
อืม
ยาเยอะก็เอาอยู่ฮะ
อ๋อโอเคก็คือว่าต้องเขาเรียกว่าต้องเสริมต้องลดบางอย่าง
ใช่ฮะ
ถ้าเราจะกินอันนี้เยอะต้องลดอีกอันนึง
ใช่ฮะปรับนิดหน่อยเอง
แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยคือเขาต้องเจาะเลือดตรวจทุก
ประมาณทุกเดือนสองทุกจริงๆแล้วทุก 2-3 เดือน ฮะ
อืม
ยกเว้นคนที่ซีเรียสจริงๆเช่นน้ำตาล400
ค่ะ
500อยู่โรงพยาบาลตรวจทุกวัน ถูกไหมฮะในคนธรรมดาเนี่ยทุก
อืม
2-3 เดือนฮะ
ค่ะนะคะก็สามารถลดและปรับอย่างที่คุณหมอว่าไปนะคะคำถามข้อต่อมาค่ะผมอายุ
ฮะ
41 ปีครับ 3 วันก่อนมีจุดที่ตาซ้ายเลยไปตรวจเลือดคุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตา แล้วให้ยามารับประทานวันละ10 เม็ดผมเครียดมากอยากให้มันหายไวๆครับเพื่อนบอกว่าให้ไปฉีดยาเลยมันเป็นยังไงคะคุณหมอความแตกต่างระหว่างฉีดยากับกินยาแล้วผมควรไปทำเลยหรือเปล่า
ปกติเบาหวานเป็นในคนโตๆเนี่ยฮะมักจะเป็นเบาหวานที่ต้องกินยา
ค่ะ อืม
ไม่มีใครอยากฉีดยาหรอกเราต้องกินยาบางทีกินไป5
อืม
ปี 10 ปีจนมันดื้อยาค่อยไปฉีด
อ๋อค่ะ
นี่คือการคุมน้ำตาลนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ลูกตาเนี่ยคุณหมอสามารถรักษาอีกแบบหนึ่งหมอตาจะรักษาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะมีการยิงเลเซอร์
อ่า
ส่วนมากเป็นจากเลือดแตกในลูกตา
คำว่าเบาหวานขึ้นตามันแปลว่าอะไรคะคุณหมอ
แปลว่าความจริงแล้วเบาหวานขึ้นตานี่หมายความว่าเบาหวานทำให้จอตาผิดปกติ
อืม
จอตาจะมีเส้นเลือดขยายตัวเยอะและแตกง่าย
อ๋อ
แต่ความจริงเรื่องของตาในเบาหวานนี่มีเยอะเช่นต้อกระจกก็เพิ่มมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
งั้นเบาหวานขึ้นตาส่วนมากหรือบางคนก็เป็นจากเลนตาบวมจากน้ำตาลในเลือดสูงชั่วคราว
ค่ะ เออ
ตอนนี้น้ำตาล500ตามัวเลยพรุ่งนี้น้ำตาลลงมา120ตาหายมัว
คือเวลามันมัวแล้วถ้าเกิดเราควบคุมระดับน้ำตาลได้มันจะหายใช่ไหมคุณหมออ๋อ
ใช่ฮะ งั้นบางคนไม่รู้ไปตัดแว่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยเลย
อ๋อนั่นน่ะสิ
นี่คือเบาหวานขึ้นตาเหมือนกันสรุปว่าตาป่วยจากอะไรก็ตามที่จากเบาหวานก็ถือเป็นเบาหวานขึ้นตาใช่ไหม
อ่า
ตามภาษาชาวบ้านแต่ถ้าคุณหมอตานี่หมายถึงจอตาเป็นหลัก
ค่ะ มันบอดไหมคุณหมอ
มันจะเป็นเส้นเลือดจะขยายตัวแตกง่าย เพราะมันเป็นเส้นเลือดฝอยขึ้นมาเหมือนกับแทนที่มีรากแก้วต้นไม้กลายเป็นรากแก้วไม่ดีรากฝอยแตกเยอะ
ค่ะ อืม
รากฝอยเนี่ยชอบแตกเลือดออก เลือดออกก็ทำให้ไปบังตาบอดได้เขาเลยฉีดทำลายรากฝอยยิงเลเซอร์ทำลายให้มันฝ่อไป
อืม ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
การยิงเลเซอร์ที่จอตา
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้มันแตก
ค่ะ
ฮะ
อย่างคุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยคุณหมอก็ยังแนะนำให้รับประทานยาไปก่อนทำไมมันถึงต้องทั้ง10 เม็ดคุณหมอมันเยอะมากเลยอ่ะ
ปกติยาก็ไม่เยอะขนาดนี้ฮะดังนั้นถ้าเกิดยาเยอะต้องถามคุณหมอว่ายาพวกนั้นเป็นยาอะไร
อ๋อ อ๋อนั่นน่ะสิ
บางทีเขาไม่ได้มีอย่างเดียวอะฮะ
อ
บางทีเขามีความดันไขมันในเลือดสูง
ื ม หลายหลายสิ่ง
ใช่ฮะแต่ที่หมอพูดมาอื่นอาจจะฟังไม่หมดเลยวุ่นแต่เบาหวานอาจจะมีหลายอย่างคุณหมอเลยให้หลายๆอย่าง
<laughs> ค่ะ
ฮะ
ก็ให้รับประทานยาไปจนอย่างที่คุณหมอว่าไปดื้อยาแหละ10 ปี20 ปีค่อยค่อยค่อยมาฉีดถูกไหมคะ
ใช่ฮะ ผมไม่เคยเจอใครเป็นเบาหวานอย่างเดียวเลย
อืม
ทุกคนที่เจอเป็นเบาหวานเนี่ยมักจะมีไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูง
มันเป็นโปรโมชั่นเนาะคุณหมอ
มันเป็นมาเป็นแพ็กเกจนะฮะ
<laughs> เหงาเนาะ
ใช่ฮะแพ็กเกจเสมอเลยฮะเบาหวานอย่างเดียวเนี่ยแทบไม่เจอเลยในผู้ใหญ่นะฮะ
มากันใหญ่ แทบไม่มี อ๋อค่ะ
ต้องแพ็กเกจเสมอเลย
โอเคท่านนี้ก็คือทานยาไปก่อนฉีดยาค่อยว่ากัน
ฮะ ใช่ฮะ ฮะ
ทำไมอะคุณหมอคือฉีดยามันแรงใช่ไหมคือถ้าเกิดถ้าฉีดยาไปแล้วมันไม่มีอะไรขั้นไปมากกว่านั้นถูกไหมคะ
ใช่ฮะ ฉีดยามันแรงแล้วมันก็เร็วแล้วก็ต้องฉีดทุกวันน่าเบื่อหน่ายต้องเจ็บตัวทุกวันจริงไหมฮะขณะที่ฉีดยาง่ายๆอ่ะกินยาเป็นของง่ายๆ
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วเบาหวานแบบที่สองเนี่ยเน้นยากินก่อน
ค่ะ
จนกระทั่งว่าดื้อยากินหมดทุกอย่างแล้วค่อยไปฉีด
และการประสิทธิภาพในการรักษาของมันคือคนป่วยเขาจะชอบคือใครๆก็อยากจะหายเร็วๆไปเลยอ่ะคุณหมอการทานยาเนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ยเท่าๆกับฉีดยาไหมคะหรือว่า
เท่าๆฮะ
อ๋อ
เท่าๆแล้วก็มักจะไม่หายเร็วอ่ะคือมักจะเป็นตลอดกาลนานคือเบาหวานที่จะหายเร็วได้มีเบาหวานช่วงเดียวคือเบาหวานคนท้อง
อืม
คือไม่เป็นเบาหวานเลยตั้งท้องแล้วเป็นอย่างเงี้ยคลอดแล้วหายได้
อ่า อ๋อค่ะ
นอกนั้นน่ะมักเป็นแล้วตลอดกาล
ก็คือให้ค่อยๆดูแลไปประคับประคองไปอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ เมื่อไหร่ถึงคุมด้วยอาหารต้องกินยาก็อยู่ได้แต่เมื่อไหร่กินหวานก็ขึ้นใหม่
อืมเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นต้องคุมตลอดกาลฮะ
ค่ะ คำถามข้อต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ผมหนัก 95 กิโลกรัมหนักเนาะสูง 180 เซนติเมตรค่ะคุณหมอ
ก็สูงฮะฮะ
อายุ 25 ปีคือเหมือนเป็นคนตัวใหญ่เนาะ
ฮะ ฮะใช่ฮะ
มีอาการเหนื่อยล้าบ่อยเบื่ออาหารสายตาบางทีก็พร่ามองไม่ชัดผมคิดว่าน่าจะเป็นจากการใช้คอมพิวเตอร์เยอะแต่อาการแบบนี้ผมก็กังวลครับว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า
ฮะ ง่ายมากไปตรวจสิ
อืม
ใช่ไหมฮะคุณหมอจะตรวจหมดเลยเจาะเลือดก็รู้ให้อดอาหาร8ชั่วโมง12ชั่วโมงเจาะเลือดรู้หมดว่าเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะคุณหมอว่าเราตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเขาก็จะตรวจเบาหวานให้ด้วยอยู่แล้วไหมคะ
ฮะ ฮะ มักจะตรวจเบาหวานให้ด้วยอยู่แล้วใช่ฮะถือว่าเป็นของง่ายๆเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนก็ตรวจกันนะฮะ
ค่ะก็เรียกว่าถ้าเกิดกังวลใจเนี่ยให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจสุขภาพโดยรวมดีกว่า
ใช่ฮะ ใช่ฮะเราไม่ทิ้งความกังวลเอาไว้
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะถ้าเกิดเป็นแล้วยิ่งลุกลามเหมือนกับไฟไหม้ทิ้งไฟให้ไหม้บ้านเนาะ
บางคนกลัวกลัวไปตรวจแล้วเจอคุณหมอ
ก็คือวิ่งหนีไฟในบ้าน
วิ่งหนี
ก็ไหม้หมดบ้านถูกไหมฮะต้องรีบดับตั้งแต่มันยังเล็กๆฮะ
เออ ค่ะให้ไปตรวจซะนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองตามที่คุณหมอแนะนำนะคะคำถามข้อต่อมาค่ะหนูอายุ15ปีค่ะคุณหมอก่อนหน้านี้เคยหิวน้ำบ่อยคอแห้งฉี่บ่อยคุณแม่จึงพาไปตรวจพบว่าเป็นเบาหวานหนู 15เองหนูกลุ้มใจมากเลยมีใครเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กๆเหมือนหนูไหมคะแล้วเขาจะต้องกินยาตลอดไปหรือเปล่าตอนนี้หนูทานเนี่ย1เม็ดหนูจะมีโอกาสหายไหมคะหนูเครียดเรียนไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ฮะ 15นะ มี บอกไม่ต้องเครียดคงไม่หายอยู่ไปอย่างเงี้ย จนชินไปลูกคุณหมอยังเป็นเบาหวานเลยบางคนเป็นแต่3 ขวบฉีดอินซูลินเช้าเย็น
เหรอคะ
ตั้งแต่ 3 4 ขวบ5
อ๋อ
ขวบ6 ขวบตลอดชีวิตไปเลย
แต่ก็ใช้ชีวิตได้ถ้าเกิดเรียนรู้ที่จะดูแลอย่างถูกต้อง
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยเหมือนคนปกติเลยเพียงแต่ว่าเรามีภาระต้องดูแลตัวเอง
อื
ต้องฉีดยาบ้างต้องกินยาบ้างก็แค่นั้นเอง
ม ค่ะ
ครับ
ก็ดูแลตัวเองแบบเขาเรียกว่าเคร่งครัดเคร่งครัดและมีวินัย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะถ้าคุณหมอนัดก็ไปหาคุณหมอ
ใช่ฮะคนอื่นก็จะไม่รู้เราป่วยด้วยนะ
แต่ถามว่าหายขาดไหมมันคงไม่หาย
เพราะดูไม่ออก ใช่ฮะก็เหมือนกับเราเกิดมาแล้วต้องป่วยบ้างนะเหมือนบางคนสายตาสั้นก็ไม่หายใช่ไหม
อืม อ๋อใช่
ใช่ไหมฮะอย่างนี้แหละก็ต้องทำลาสิกทำใส่คอนแทคเลนส์ไปตลอดชีวิตเหมือนกันถูกไหมฮะจึงจะหายได้
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองอย่างที่คุณหมอว่านะคะคำถามข้อสุดท้ายค่ะคุณหมอคะผมไปตรวจเลือดเพื่อบรรจุเข้าทำงานน้ำตาล250ถือว่าสูงไปไหมครับ
ฮะ ฮะ สูงมาก
เพื่อนบอกว่าไม่เท่าไหร่จะบ้าเหรอคนเป็นเบาหวานเขาบอกประมาณ500อัพผมควรเชื่อเพื่อนไหมครับหรือไปพบแพทย์เพื่อตรวจย้ำอีกครั้งผมมุ่งไปออกกำลังกายเลยดีไหมครับมันจะได้ทำให้ร่างกายผมแข็งแรง
เพราะ ปกติแล้ว126เอง
ข้อที่หนึ่งคือเลิกเชื่อเพื่อนเลิกคบไปเลยเพื่อนคนนี้
ใช่
ข้อที่สองคือ
เพื่อนเขาไม่รู้น่ะนะ
ไปตรวจย้ำดีไหมคะคุณหมอ
ตรวจย้ำฮะ
ไปตรวจย้ำ
เราเขาจะคุณหมอใช้อดอาหารไปตรวจย้ำ
ค่ะไปตรวจย้ำอ้าวข้อต่อมาออกกำลังกายเพื่อลดอัตราเสี่ยงดีไหมครับ มันคงเป็นไปแล้วเนอะหนูว่า
ออกกำลังเบาหวานเขาให้ออกกำลังกายเสมออยู่แล้ว
เออค่ะ
การออกกำลังกายจะทำให้เส้นเลือดดีทั้งตัว
อืม
ลดการที่จะเส้นเลือดตีบทั้งตัวได้ง่าย
ค่ะ
ต้องออกกำลังกายอยู่แล้วออกไปเถอะ
แต่ควรเลือกออกกำลังกายแบบที่มันจะไม่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้ไหมคุณหมอมัน
ใช่ฮะถูกต้อง
จะหายากไหม
ก็ออกวิ่งนี่แหละฮะ
อ๋อ
เดินกับวิ่งคนเราออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือเดินกับวิ่ง
ค่ะ
ฮะ
โอ้แต่วิ่งถ้าเกิดอายุเยอะมันก็ไม่ไหวเนาะ
ก็เดินไงฮะ
เดินเอา
ใช่ฮะ
นะคะน่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่านะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับข้อมูลค่ะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะใครที่มีความเสี่ยงก็ไปตรวจซะนะคะสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ไม่ต้องเครียดมากเพียงแต่ต้องดูแลตัวเองให้ถูกต้องตามวิธีการที่คุณหมอแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ฮะ ใช่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะวันนี้ค่ะเราพูดคุยกันถึงเรื่องโรคเบาหวานเรื่องว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นได้ทุกวัยเลยค่ะแล้วพอเป็นแล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตยากขึ้นนะคะคุณผู้ชมต้องควบคุมอาหารต้องดูแลต้องตรวจเลือดบางท่านเนี่ยต้องฉีดอินซูลินเป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก giffarine มาพูดคุยกับคุณผู้ชมค่ะและวิทยากรคนพิเศษที่จะมาพูดคุยกับเรานั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป
สวัสดี้ค่ะ
โรคเบาหวานตอนแรกคิดว่าเป็นได้แต่คนแก่กับคนอ้วนแต่จริงๆแล้วว่าเด็กก็เป็นได้
ค่ะ อ่า ใช่
แล้วก็แบบ แทรกแซงได้หลายโรคมากๆเลยวันนี้น้องเป้มีตัวช่วยอะไรมาบ้างคะ
ใช่ ค่ะ เป้ขอแบ่งลักษณะของผู้ที่จะรับประทาน
อืม
ที่มีข้อกังวลใจเกี่ยวกับโรคเบาหวานก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่กลุ่มคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง คุณหมอสงสัยแล้วว่าจะเป็นโรคเบาหวาน แต่ยัง
กำลังจะเป็นอืม
ใช่ แต่ยังไม่ให้ยา
อืม
นะคะ ก็คือให้ดูพฤติกรรม ให้ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานก่อน
อืมค่ะ
นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเป้ขอแนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
อืม
อาจจะทานสมุนไพรเล็กน้อยเข้าไปเพื่อช่วยใช้ในการลดน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ได้นะคะ
แต่หลักการใหญ่ๆคือยังต้องไปควบคุมอาหารอยู่นะ
ใช่ไม่ใช่ทานสมุนไพรตัวนี้ไปแล้วก็ทานทุกอย่างได้เหมือนเดิม
อืม ซัดเค้กแหลกนี้ไม่ได้นะคะเออ
ไม่ได้ นะคะควบคุมอาหารด้วยเอาสมุนไพรไปใช้เป็นตัวช่วยด้วย
ค่ะสมุนไพรตัวที่แนะนำคืออะไรคะ
สมุนไพรมี2ตัวค่ะก็จะมีตัวแรกคือมะรุมซี
ค่ะ มะรุมซีเป็นกล่องเลยค่ะ
ใช่เป็นส่วนประกอบของมะรุมนะคะเป็นสารสกัดจากมะรุม
อืม
ซึ่งมีงานวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่าสามารถช่วยลดน้ำตาล
อืม
ได้นะคะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเจียวกูหลาน
เจียวกู่หลานเออชื่อแปลกเนอะคืออะไรอ่ะ
ค่ะ ชื่อไทยแปลกกว่าอีก ชื่อปัญจขันธ์
เอองั้นจำว่าเจียวกู่หลานเถอะ
นะคะ
<laughs> มันช่วยเหลือเรื่องอะไรคุณน้องเป้
จะช่วยลดน้ำตาลได้นะคะเขามีงานวิจัยว่าลองให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยทานเจียวกูหลานเป็นประจำ
อืม ค่ะ
จะทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงได้
อ่า แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็กลัวใจไงคุณผู้ชมจะกินทุกอย่างแล้วก็กินเจียวกู่หลานเข้าไปอันนี้ไม่ได้นะเออค่ะ
ใช่ แล้วก็ผลการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าลดลงได้เล็กน้อยไม่ได้มี
อืม
งานวิจัยว่าสามารถลดลงได้กี่ระดับเท่าไหร่ในขนาดที่เท่าที่เป็นเหมือนยา
อ่าค่ะ เป็นตัวช่วยได้
เป็นตัวช่วยได้เท่านั้น
ค่ะรับประทานยังไงดีคะเจ้าตัวมะลุมซีกับเจียวกุหลาน
ค่ะมะรุมซีก็สามารถให้ทาน 1-2 แคปซูลนะคะวันละ2ครั้งก็ได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเจ้าตัวเจียวกุหลานก็ทาน 1-2 แคปซูลวันละ2ครั้งได้เช่นกันนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้เป็นเช่น
ค่ะ
วันละ3แคปซูลก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขามีการกินสมุนไพรอยู่เยอะหรือน้อยแค่ไหน
อืม คราวนี้เนี่ยคนที่เป็นตับล่ะเป็นโรคตับล่ะน้องเป้
ค่ะถ้ามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับหรือว่ากินสมุนไพรอยู่เยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องจำกัดปริมาณสมุนไพรเพื่อป้องกันตับเหนื่อยนะคะเจ้าตัวมะรุมซีกับเจียวกุหลานจัดเป็นตัวที่เป็นสมุนไพร
อืม ค่ะ อืม
นะอาจจะต้องทานแค่สัก5วันแล้วก็หยุด2วัน
อืม
นะคะถ้าเรากินสมุนไพรเยอะๆก็ทานในปริมาณน้อยที่สุดที่ข้างกล่องเขาแนะนำ
ค่ะ
นะคะ
ก็สามารถรับประทานได้แต่ต้องระมัดระวังนิดนึง
ใช่
ค่ะ
ขยับมาอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่ทานยารักษาเบาหวานอยู่แล้ว
รับประทานหรือว่าฉีดอินซูลินอย่างนี้ไหมน้องเป้อ๋อ
ใช่รับประทานยาหรือฉีดอินซูลินอยู่แล้วแสดงว่ากลุ่มนี้ค่าของน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างสูงควบคุมไม่ค่อยได้แล้วนะคะจะเอามารุมซีกับเจียวกุหลานเข้าไปช่วยอยู่ก็ยังได้นะคะแต่ว่ายังต้องทานยาคุณหมออยู่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีตัวช่วยอื่นๆที่ช่วยป้องกันโรคแทรกซ้อน
ค่ะ ค่ะ
จากการเป็นเบาหวาน
อืม
นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเบาหวานขึ้นตา
เออใช่
อันนี้ก็จะเป็นโรคแทรกซ้อนโรคหนึ่งที่มักจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคเบาหวานมักจะเจอโรคต้อกระจก
ค่ะ ค่ะ เออหรือว่าทำให้จอภาพตาเสื่อมเมื่อกี้คุณหมอก็บอกเรา
ใช่นะคะเนื่องจากว่าเลือดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยง
ค่ะ
ตาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา
ค่ะ
นะคะเราก็เอาตัวที่ช่วยดูแลสายตาเข้าไปของ giffarine ที่โด่งดังมากๆชื่อว่า
อืม ค่ะ
LCV Plus A นะคะ
LCV Plus A อ่าค่ะ
วันละ 1-2 เม็ดนะคะถ้าใช้ในการป้องกันก็วันละ
อืม
1 เม็ดถือว่าเพียงพอแต่ถ้าเกิดเป็นโรคต้อกระจกไปแล้วอยากจะให้อาการเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นได้นะคะก็คือทานสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 เม็ดต่อวันได้
อืมมีอันตรายอะไรบ้างไหมคะ LCV Plus A
ตัวนี้เป็นสมุนเขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่ไม่มีข้อห้าม
อืม
ในทุกโรคนะคะสามารถทานได้
ค่ะ
มีข้อห้ามเฉพาะเด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์เท่านั้นเองเนื่องจากว่ายังไม่มีงานวิจัยว่าปลอดภัย
อืม
นะคะ
ค่ะ
เขาก็เลยยังไม่ให้ทานเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
เออแต่ว่าเด็กเราก็มี LCV Junior นะ
ใช่
สามารถเลือกรับประทานได้เหมือนกัน
ใช่นะคะเป็นเม็ดเคี้ยว
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจาก LCV แล้วค่ะยังมีตัวอื่นอีกไหมคะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องของระบบหลอดเลือดส่วนปลาย
อืม
นะคะ
ส่วนปลายต้องส่วนปลายด้วยเหรอน้องเป้
ใช่เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานมักจะมีอาการชาหรือว่าเกิด
อ๋อเป็นแผลง่ายเออเออค่ะอืม
แผล เป็นแผลเบาหวานได้ง่ายใช่ไหมคะแบบเดินไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็พอเป็นแผลได้ง่ายถ้าน้ำตาลขึ้นสูงๆเนี่ยแผลจะเฟะ
อืมค่ะ แผลไม่หายเออค่ะ
ใช่แล้วก็หายยากนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีตัวช่วยที่ช่วยให้หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยนะคะมันดีทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
เพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงระบบ
หลอดเลือดอืมค่ะ
ส่วนปลาย ได้ดีขึ้นนะคะเขามีชื่อว่าโกตูล่า
ค่ะ
CE
ใบบัวบกนั่นเองอืมค่ะเพราะว่าเราเคยรู้ว่าเขาเนี่ยเข้าไปช่วยรักษาหลอดเลือดหรือว่าแผลในกระเพาะก็น่าจะเป็นหลักการเดียวกันกับการที่เขาดูแลหลอดเลือดหรือว่าแผลบริเวณอื่นๆของร่างกายเรา
นั่นเองใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่
ค่ะ
มีส่วน ในการลดการอักเสบต่างๆได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะแต่ว่าตัวโกตูล่าเนี่ยแน่นอนมีความเป็นสมุนไพรนะคะก็แนะนำตาม
ค่ะ ค่ะ
มารุมซีกับเจียวกุหลานก็คือ5วันหยุด2วัน
อืมหรือว่ากินโดสที่ต่ำสุด
ใช่
ค่ะ
ค่ะก็วันละ1เม็ดถือว่าเพียงพอ
ค่ะตัวอื่นล่ะคะน้องเป้
นะคะ เราอาจจะให้โคลินบีไปคู่กับ
อืม
เจ้าตัวโกตูล่าก็ได้นะคะโคลินบีก็ช่วยดูแลเรื่องของระบบประสาทแล้วก็โคลินบีเป็นอาหารเสริมที่เรียกได้ว่าทานได้ทุกวันทานได้ทุกวัยปลอดภัยค่ะไม่มีข้อห้ามในทุกโรค
ค่ะ อืม ปลอดภัย อืมค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนั้นค่ะน้องเป้
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการดูแลเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อ๋อ
นะคะเราสามารถให้โคลอสตุมเข้าไปได้
ค่ะ อืม
นะคะสารสกัดจากน้ำนมแรกของแม่วัวที่อุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็สารเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะคราวนี้คอลอสตรุมเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายนมอัดเม็ด
ค่ะ
มันใส่น้ำตาลไหมน้องเป้
ก็มีอยู่ในปริมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ทำให้น้ำตาลขึ้นสูงเท่ากับผลไม้
อ๋อ
นะคะเพราะว่า เป้มีเรื่องเล่าให้ฟังบางทีเนี่ยบางคนคิดว่าควบคุมอาหารควบคุมข้าวกินข้าวได้น้อยแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ซัดผลไม้เป็นกิโล
โอ้มันก็ไม่ได้นะ
ผลไม้ก็ทำให้น้ำตาลเพิ่มขึ้นได้
น้ำผลมงผลไม้อะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ใช่ ค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ
เออ
giffarine ตัวที่เป็นน้ำอย่างเช่นน้ำทับทิมเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องจำกัดนะ
ค่ะ
อาจจะเลือกทานมันเป็นตัวที่เป็นแบบเม็ดก็ได้
อืมเรามีให้เลือกไง
นะคะ ใช่
ค่ะรับประทานแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่า
ใช่
นะคะ
อย่างตัวกรานาดาแบบเม็ดของกิฟฟารีนเนี่ยค่ะก็จะสามารถช่วยดูแลเรื่องของระบบสุขภาพโดยรวมที่สำคัญช่วยบำรุงเรื่องของไตได้ด้วย
ค่ะ อืม อืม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 
นะคะเนื่องจากว่าไตก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่
ที่ได้รับผลกระทบนะ
ใช่เพราะเสื่อมได้ง่ายจากการเป็นเบาหวานอีกตัวหนึ่งช่วยบำรุงไตได้ดีก็จะเป็นตัวเกรปซีอี
อืม ค่ะ อืม
กับเห็ดหลินจือ
เออ
นะคะ
ค่ะเออจริงๆเลือกกินเกรปซีอีมันก็ดีนะคือมันดูปลอดภัยอ่ะแล้วก็ได้เรื่องผิวพรรณความสวยความงามเข้าไปด้วย
ค่ะ ใช่ เรียกได้ว่าอาหารเสริมของเบาหวานนี้จัดมาเป็นชุดได้เยอะมากเลยแล้วแต่ความกังวลใจของผู้ป่วยใช่ของแต่ละท่าน
เยอะมากเลยนะ แต่ละท่าน ค่ะทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยน้องเป้ได้พูดไปแล้วมีตัวไหนที่ไม่ควรทานกับตัวไหนไหมคะ
ยังสามารถทานได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเจ้าตัวอย่างตัวโกตูล่าเขาจะมีฤทธิ์ในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้เพราะฉะนั้นถ้ากินยาละลายลิ่มเลือดหรือยาแอสไพรินหรือยาต้านเกล็ดเลือดอยู่นะคะก็ต้องระวังเพราะอาจจะไปเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันทำให้เลือดไหลหยุดได้ยาก
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไหลดีเกินอย่างนี้ถูกไหมคะนอกนั้นเนี่ยสามารถรับประทานรวมกันได้หมดเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ยกเว้นตัวที่มันเป็นสมุนไพรเช่นมะรุมซีเจียวกูหลานโกตูล่ากรานาด้าเม็ดถือว่ามีความเข้มข้นเท่ากับสมุนไพรไหมคะ
เจียวกูหลานโกตูล่ากรานาดา ถือว่าเป็นสมุนไพร
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะทานสี่ตัวนี้พร้อมกันเราควรทานยังไงคะน้องเป้
ก็จะมีอยู่หลายสูตรเช่นกันนะคะอาจจะทาน5วันหยุดวันเสาร์ทานวันธรรมดาแล้วหยุดวันเสาร์อาทิตย์ทาน5วันหยุด2วัน
ค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์อืม ค่ะ
หรือว่าผัดกันหยุดอย่างเช่นเดือนนึงเนี่ยขอหยุดกรานาดาไปสัก1อาทิตย์
อืม อืม
ตัวอื่นๆทานได้หมดเลยเดือนต่อมาหยุดโกตูล่า1อาทิตย์เดือนต่อมาหยุดมารุมซี1อาทิตย์เดือนต่อมาหยุดเจียวกุหลา1อาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ สมมติว่าระดับของอาหารเสริมที่เราทานเนี่ยค่ะน้องเป้อย่างเราอยากจะสวิชหรือว่าสลับในเรื่องของสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
เราหยุดมารุมซีไปเลยเดือนนึงได้ไหมเดือนนี้เราทานสี่สามตัวนี้
ได้
การหยุดไปเดือนนึงมันจะทำให้ระดับมันหายไปเยอะไหมคะ
ก็ เป็นการหยุดไปเดือนหนึ่งเทียบกับการหยุด2วันเทียบกับการหยุด7วันมันก็ไม่เท่ากัน
อืม อืมค่ะ
นะคะ หยุดเขาเรียกว่ามองได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ถ้าหยุด2วันระดับมันก็จะตกลงนิดนึงแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาได้เท่าเดิมถ้าเราหยุดไปเดือนหนึ่งระดับมันก็จะลดลงมาเยอะกว่าหยุด2วัน
อืม ค่ะ ค่ะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยทานตัวอื่น
ใช่
เสริมอยู่ด้วย
ใช่ไปดูเอาตัวอื่นมาเสริมฤทธิ์ในการดูแลฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกัน
อืมเรียกว่าก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะแล้วผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยต้องระวังเรื่องอื่นทั่วๆไปยังไงบ้างคะน้องเป้
ค่ะ แน่นอนต้องควบคุมน้ำตาล
ค่ะ
นะคะอย่างที่เป้บอกถ้าเราทานทุกอย่างหมดเรียบร้อยแต่เราควบคุมน้ำตาลไม่ได้การควบคุมน้ำตาลของผู้ป่วยเบาหวานก็จะไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ อืม
นะคะก็จะเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาได้เช่นกัน
ค่ะทั้งหมดวันนี้ที่น้องเป้นำมาเนี่ยก็เรียกว่าเลือกรับประทานได้หมดเลยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานถูกไหมคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะหรือว่าติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ